โอเคทุกคน ด้วยความที่พวกเราแบบนี้ หายละทุกคน มา คลิปต่อเลยไหนๆก็ไหนๆแล้ว คือแบบเล่นแล้ววิ่งมันยิบหาย มันเกินยังไม่มีใครฆ่าได้เลย มีใครจะแปลงร่างเป็นยมทูตได้ไง
ครับวันนี้ตรงนั้นนะครับ
โอ้พลัง
อ้าวโอเคไม่เป็นไรครับ
อะไรนะ เก็บพลังมาทุกคนพลังหาย เดี๋ยวเพิ่มพลังนะ เอ้ย พลังผมยังอ่อนๆอยู่นะทุกคน เอ้ยเฮ้ยโดนหัว2 เม็ดเลยนะไม่ตายได้ไงวะ แบบนี้แค้นนี้ต้องชำระเอาตัวนี้ก่อนมาพลังมา พลังมาเยอะแล้ว แต่ผมวันนี้ผมจะไม่แปลงร่างเป็นยมทูตนะทุกคน ภารกิจเรานั่นก็คือการได้พลังแต่พวกจะไม่แปลงร่างเป็นยมทูต เดี๋ยวพวกจะมาแปลงร่างตอนประมาณ30 วิสุดท้าย มาดูกันว่ามันจะฮาจะเกรียนสักขนาดไหนไปดูกันดู พลังพวกเราแบบเอาละ เอาอัด นะ 20:48 เอ้าก็3 ทุ่ม เอ้ย โอเคทุกคนรู้พลังหมดแล้วพลังหมดแล้วทีนี้ ลุมยิงมันลุมยิงมัน เนี่ยมันแปลงร่างเป็นยูทูบเอ้ย ยมทูตเสียเปล่าหมดเลยนะพลังแบบนี้โคตรเทพอะ พลังเทพมาเปลี่ยนเป็นพลังยมทูตกากา มาเลย ชุบ พลังยมทูตเทพนี้เอาไปเปลี่ยนเอ้ย พลังแบบ วิ่งเทพๆแบบนี้เนี่ยเอาไปเปลี่ยนเป็นพลังยมทูตกากาได้ไง นี่มันไม่รู้จักคุณค่าของพลังเลยโอ้โห คนนี้โอ้โห เฮ้ยแรงมากแรงมาก เฮ้ยคนนี้เล่นเป็นเล่นเป็น จัด <laughs> เอาเวียนแล้ว โอ้โหเด็กปัดตังอายชึบ จึ๊บ จิ้วยิ่งกว่าโปรครับทุกคน พลังมันเร็วเกิน งัดหัว เก็บพลังไปก่อน อุ้ย วิ่งหนีเลยวิ่งหนีโอเคครับได้พลังมาแล้วโอ้โห พลังวิ่งเร็วมากตอนนี้ นี่คือพลังกึ่งกึ่งมนุษย์กึ่งกึ่งยมทูตนะ เอาเรียบร้อยโอ้โหโดนพลังกึ่งกึ่งมาทักกันทุกคน แต่พลังกึ่งกึ่งตอนนี้ของผมได้ใช้ speed อย่างสูงสุดแล้ว ถ้าเป็นยมทูตนี้มันจะ speed ช้าแต่มันก็จะมีกดตัวพุ่งด้วยนะ ปุ๊บ มาแล้ว ฟาดหัวลูก ปุ๊บพลังเดอะแฟลช พลังเดอะแฟลชไม่ถึงไหนฆ่าฉันแล้วทำไมเนี่ย ยิง ใส่แบบนี้แหละ เจ้าพลังยมทูตโอ้ย ยมทูตผู้ชายนะวะ ผู้ชายแบบนี้ก็สวนไป เอ้ยโอ้โห โหดจัดจ้านเลยคนนี้ คนนี้ จะฆ่ากันไหม โอ้ยคนนี้ บ่อยนะบ่อยนะ ตรงนอนลงนี่ไงเรียบร้อย ซ้ำแล้วก็เรียบร้อยไป ทุกคนไป เราฆ่ายมทูตได้สองตน โหดจัดจ้าน ได้พลังอีกโอ้ใครโจรระเบิดแฟลชมา จึ๊ก เฮ้ยมีคนกลายร่างเป็นยมทูตนักล่ายมทูต เพราะพวกเรามีพลังเหมือนยมทูตนะแต่ damage พวกเราจะด้อยกว่าแต่ skill ด้านอื่นๆพวกเราจะสูงอันนี้กว่า นักล่ายมทูตทุกคน มา แวนเฮลซิงนักล่า นักล่าปีศาจผม นักย่างยมทูต โอ้ยพลังไม่พอทุกคน เลือดไม่พอเลือดไม่พอไม่ใช่พลังดิจะติดคำนี้ไปไหนเนี่ย มา เล่นไหมครับซีรีส์ลุงโจเสร็จก็ต้องต่อด้วยเนี่ย เพื่อนเพื่อนเพื่อน โอ้โหพลังมาอย่างโหด ไอ้คนนี้ แตกโอ้โห คนโหดเลย นับถือนับถือ โอ้ย กะจะนับถือสักหน่อย มา ผมยังไม่ได้ใส่ skin ไม้เบสบอลที่เกมแจกเลยนะ โอ้ยนักล่ายมทูต เข้ามาดิ นักล่ายมทูตปะทะยมทูตโอ้โหเฮ้ยยมทูตตัวนี้มันเก่งซะเหลือเกิน ข้ายอมรับและคารวะเลยมา ข้าก็ยัง ได้อยู่นี่โอ้ยคนนี้ขอนักล่ายมทูตแล้วล่ายมทูตออกมา ได้สองตัวสองตนทุกคน ผมจัดการได้แค่ตัวเดียวอีกตัวหนึ่งไม่รู้ใครยิง เปิดเสียบไป แต่จริงผมแปลงร่างเลยก็ได้นะแต่ ผมเป็นนักล่ายมทูตไงผมเลยต้องมีพลังเอาไว้ก่อน ยิงไปหนึ่งชุด ไม่ตายเหรอโอ้ย มันต้องสลบดิ สลบไปสลบเนื้อสลบเนื้อ สลบแล้วสลบแล้ว ปาดขวา เรียบร้อย นักล่ายมทูต ก็ต้องใช้พลังของยมทูต ล่าวิญญาณครับ นี่โอ้โหเลือดน้อยก็สู้ไม่ได้อยู่ดีทุกคน ข้อคิดที่เตือนสติของพวกเรา ยิงไปหนึ่งชุด เจ็บ ไม่เจ็บไม่เจ็บโอเคเก็บวิญญาณเลยแล้วกันโอ้ เบิ้ลหัวไป สลับยิงหัวทุกคนแบบนี้ ดูคนดู นะฟึบ โคตรเท่ ไปเก่งจัดจัด ไม่มีของแต่งนะ เฮ้ยนี่พลัง ยมบาลของผม ตอนนี้เราสามารถจัดการได้ นะครับ เอ้ยโอ้โหฉันไม่สามารถจัดการยมทูตตัวนี้ได้ เฮ้ยคนนี้มันโหดจริงๆนะเนี่ยยมทูตนะ เฮ้ยแต่แกก็ต้องสนุกแล้ว ลูกกระสุนเอาไปกิน นี่ไง ไอ้ทุกคนมาตามสัญญา เอาพอปิดให้หน่อยสิ โอเคทุกคนมาแปลงร่างมันยมทูตสักที มาทีที่จะ นี่ ใส่กว่าสาม ใส่กว่าสาม โอ้ยคนนี้ก็ใส่ พุ่งไป เอาทุกคน ใช้พลังยมทูตยังไม่หายสนุกเลย โอ้จบไปแล้ว โคตรเท่ โย โยโยโยนี่ หมดพลัง โอ้โคตรเท่อะทุกคน โอเค พวกเราติดอันดับ8เลยเว้ย สงสัยไม่ได้แปลงร่างเป็นยมทูตแล้วเขาหักคะแนนเรา มันเก็บคะแนนกับการแปลงเป็นร่างเป็นยมทูตมั้ยไม่รู้สิ แต่ผมฆ่าคนแล้วก็ย่ายมทูตเยอะนะใช่ มาพวกเราเล่นเอามันทุกคน จริงๆเขาน่าจะแบบเก็บนะแบบว่าใครแบบฆ่าคิวเยอะที่สุดอะไรประมาณนี้ นี่ไงมาก็ด่านนี้ สุสานนี้ผมเจอบ่อยสุดเลยนะตอนที่ผมเล่นมา มาตาสุดท้ายแล้วเดี๋ยวไม่ค่อยเล่นเยอะ ต้องพักผ่อน <laughs> มา ได้ ปากมันต้องเอ้าโอ้ย อุตส่าห์เปิดอล็อกมาอย่างดีกะจะสไปร์อัลฟาแอคแท็กหน่อย เรียบร้อยปาดหัว เดี๋ยวนี่พลังนักล่ายมทูตของเราตื่นแล้ว ข้ามีชื่อว่านักล่ายมทูต TXT 7200อ่ะ กำลังจะมาเท่ๆแบบนี้ต้องเปิดพลังยมทูตแล้วมั้งเนี่ย นักล่ายมทูตโอ้โห ฉันยังไม่เจอยมทูตเลยฉันเจอแต่ มาโอ้โหเลือดเด้งเลือดเด้ง พลังยมทูตตื่น พลังยมทูตแล้วผมจะมาล่าพ่อตัวเอง พูดไปพี่แป้งเลย ยมทูตนั่นแม่ฉัน เหรอแม่จะไปฆ่าใครเลยเฮ้ยโอ้โหไม่สามารถห้ามแม่ตัวเองได้แม่กับพ่อตีกันแล้วทุกคน แม่กับพ่อตีกันแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตีแล้วตีแล้ว แม่จงสลบซะ เดี๋ยว ฉันดาบแม่ตัวเองได้ในที่สุด เบิ้ลหัวไปเลย เฮ้ยแกพูดสงสารใช่ไหมอย่าจะพูดสงสารแม่เลย จะทำอะไรนะ ทิ้งของกันเลยข้าขอเก็บแล้วกัน โอเค จบจุงมาดูตัวนี้ เฮ้ยแม่ฆ่านี่ ต้องฆ่าแม่ตัวเองแป๊บนึง โอ้ไม่ค่อยอยากฆ่าเลยจืดจืดเอาเรียบร้อย ไม่ใช่แม่ผมนะทุกคนผมพูดเป็น character มา ต้องตามล่ายมทูตก่อนปุ๊บ โอเคตอนนี้ไม่มีใครแปลงร่างเป็นยมทูตเลย เฮ้ยคนนี้แปลงร่างคนนี้แปลงร่างจำได้เคยแปลงร่างแล้วใช่ไหม ตามจริงผมแปลงร่างก็ได้แต่ ไม่ค่อยอยากแปลงผมรู้ว่าตรงโรงงานทำไมผมยิงไม่เข้ามันเอา M60 มาทุกคน มันแล้ว M60 มันไปเกาะ3ใช่ ปาดหัวหัวโหด ไป ฟุบ สวนสวนสวนเฮ้ยโอ้โหสุดท้ายพลังก็โหด พลังมันก็โหดอยู่ดี ไม่สามารถแบบตอบโต้ได้นานนี่ยังไง ขึ้นมาโอ้โห มา เจ้ายมทูตตีนะโอเคยิงให้สลบได้แล้ว คนนึง เฮ้ยคนนี้ กลางวออะไรกลางวอเหรอกลางวอเหรอ ของเกมมันดีกว่ายมทูตอีกบางที ไอคนนี้มันช่างเกลียดซะเหลือเกิน โอ้โห เจ้ายมทูต ไม่ใช่ดิไม่ใช่ยมทูต ยมบาลเกลียดมันหรอนะ เจ้ายมทูตเจ้าข้าจะฆ่าเจ้า ฆ่าได้ฆ่าได้ เกินเกินเรียบร้อย แล้วแบบผมปัดหัวหลายรอบมาก แล้วเพิ่งมาโดน2-3นัดสุดท้ายไง โอเคนี่ไอคนนี้เป็นโยมบาลจำได้ ไอคนนี้ไอคนนี้ก็เป็นโยมบาลเหมือนกันฟึบ โอ เค มา เฮ้ย ก็ได้เพื่อนก็ได้ มันนับที่อะไรผมยังไม่รู้เลยตอนนี้ ตามจริงในการแปลงร่างเป็นโยมบาลที่ผมแปลงก็ได้นะแต่ผมเป็นนักล่ายมบาล นักล่ายมบาลนักล่ายมบาลโอเคเดี๋ยวเธอเป็นนักล่ามนุษย์ไปก่อนเฮ้ย นี่ นายมาขัดขวางเราทำไม เดี๋ยวพลังผมก็ตื่นแล้วทุกคนขอ2 นาทีตอนนี้ผมขอ2 นาทีสุดท้าย ตอนนี้ผมขอแปลงร่าง2 นาทีสุดท้ายแล้ว โอ้ย เอ้ยเฮ้ยตีอย่างไกล ตีไกลเกินเดี๋ยวพอพวกเราไปเล่นจริงๆมันดูเหมือนตีไกลอ่ะ เอ๊ะลูดไปลูดไปใกล้2 นาทีแล้วทุกคน2 นาทีขอเล่นเลยแล้วกันโอเคแต่เดี๋ยวรีบสองรีบสองโอ้โห เฮ้ยมันจะ อึดไปถึงไหนวะน่ะ มา ตายซะ2 นาทีแล้วขอแปลงมั่ง เราแปลงกันมันพอละเราแปลง ไป โอเค ไม่โดน เรียบร้อยคนนี้เสียดหนาม เฮ้ยเวียนละ เฮ้ยพลังจะหมดพลังจะหมดปุ๊บโอ้โหพลังหมดพอดี เรียบร้อย พลังเราหมดพอดีตอนนี้เราก็แค่ยมบาลกากๆมา ไม่เป็นไรเอาไอ้นี่ก่อนก็ได้เล่นไอ้นี่ก่อนเล่นไอ้นี่ก่อน นี่ทีนี้มันกลายเป็นยมบาลมาแล้วก็ยมบาลยังไม่มีพลังเลยตอนนี้ โอ้โหนักล่ายมบาลยังไม่มีพลังแล้วจะเอาอะไรไปสู้วะเนี่ย ว่าโยมบาลยังไม่มีพลังเลย โอ้โหคนนี้มันฟัดนวลกันนัวเนี้ยนัวเนี้ย เสร็จสิเสร็จแบบนี้เสร็จไปแล้ว เรื่องผมหลายรอบมาก หลายรอบนะ ผมกลับมาแล้ว ผมจะกลับ โอ้โห พลังกลับมาขั้นไม่สุดเลยทำให้พลังยมบาลยังไม่เต็มที่ ปราบเอ้ยไอคนนี้โอ้โหคนนี้ก็เป็นยมบาลเหรอวะนะโอ้โหคือพลังเข้าไปปุ๊บหนีดิครับหนีดิครับโอ้โหไม่โดนคนยิงตาย สวยดิ ทำใครไหวบักน้องทำใครไหวทำใครไหว เออ มาเรียบร้อย ขอพลังหน่อยขอพลังพลังมาแล้วพลังมาแล้ว ผมจะกลับ ไม่สุด ใกล้สุดแล้วมาจะสุดแล้วตอนนี้ มาแล้ว ขอพลังแบบสุดๆเลยแล้วกัน นี่ I am Batman ข้าคือแบ็คแมนนี่ ไป ไปก่อนจบเกมหมดแล้วทุกคนจบเกม โอ้โห ก็เท่ไปยมบาล พอหมดพลังก่อนจบเกมนี้มันสุดยอดจริงๆ ผมติดอันดับ เอ้าเฮ้ยคือชื่อไม่ขึ้นทุกคนสงสัยเล่นบ่อยเกิน ตั้งแต่ผมทำคลิปมานี้ผมไม่เคยเล่นโหมดอะไรบ่อยขนาดนี้บ่อยติดต่อกันนั่นไงบั๊กบั๊ก โอเคก็ก่อนโอเคก็กราบเอ้ยไม่ใช่โอเคงั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยบ๊ายบายครับ